น้องๆช่วยกันพิจารณานะคะ ว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูก ข้อใดต่อไปนี้กล่าวผิดค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะทรงสำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์เมื่อพระชนมายุ 20 พรรษา พระพุทธเจ้าทรงนั่งสมาธิสำเร็จขั้นปฐมญาณในพระราชพิธีแรกนาขวัญ เทวทูตสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย สมณะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
มาถึงกิจกรรมในวันนี้กันแล้วค่ะ ให้น้องๆช่วยกันพิจารณาภาพพุทธประวัติต่อไปนี้ แล้วเรียงลำดับให้ถูกต้องทีนะคะ ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วค่ะ เริ่มจากพระนางสิริมหามายา ประสูติพระโอรส นามว่า พระสิทธัตถะ ต่อมาเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเติบโตขึ้น ได้นั่งสมาธิที่งานพิธีแรกนาขวัญ จนได้สมาธิขั้นปฐมญาณ ต่อมาได้แสดงความมีพระเมตตา โดยการช่วยชีวิตหงส์ไว้ พระเจ้าสุทโธทนะ ได้ทรงให้พระองค์อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธารา และเมื่อพระองค์ได้แสดงออกไปนอกวัง ได้พบกับเหล่าเทวทูตสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ จึงคิดที่จะออกบวชเพื่อหาทางพ้นทุกข์ พระองค์จึงได้ออกบวชและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุดค่ะ น้องๆเห็นประวัติของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ เราควรที่จะยึดถือความขยันหมั่นเพียรของพระองค์เป็นตัวอย่าง พอเมื่อเรามีปัญญา มีความรู้แล้ว เราก็จะสามารถคิดสิ่งต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นได้ พระพุทธองค์เองก็ได้ใช้ปัญญาจนเกิดตรัสรู้หลักธรรมศีลต่างๆ ที่เมื่อเรายึดถือจะก่อให้เกิดความสงบสุขกับจิตใจนะคะ น่าเสียดายจังค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ